สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต่อเนื่องมาจากรอบที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมมาคุยเรื่องที่จอดรถกันก่อนนะครับวันนี้ผมมาที่วัดหลวงพ่อโสธรครับแปดริ้ว ที่ชอบมาที่นี่ก็เพราะว่ามีหลายวัดให้เรามาแวะเที่ยวด้วยกันเยอะแยะเลย ก็จะมีตรงที่มีอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนด้วยนะครับที่เป็นองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีวัดสมานรัตนารามซึ่งมี องค์พระพิฆเนศ ที่เป็น องค์นอนนะครับอยู่ที่วัดสมานรัตนารามเวลาเรามาเที่ยวที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับก็จะเจอร้าน ที่ขายของแก้บนเยอะแยะเลยก็จะมีร้านขายไข่ต้มนะครับ ตรงพระวิหารด้านหน้าที่สวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินชม ตอนนี้ที่วัดหลวงพ่อโสธรก็จะมีเป็นอาคารจอดรถแล้วนะครับก็ ขับผ่านเข้าไปในตลาดเลยแต่ ผมจะแนะนำว่าแบบแบบนี้อ๋อเราดูในคลิปก่อนในคลิปเป็นช่วงเทศกาลกินเจครับ ก็จะมีโรงเจวัดหลวงพ่อโสธรอยู่ด้วยนะครับมีทุกปี ก็คือจะมีที่จอดรถที่เป็นของทางวัดที่จอดฟรีแล้วก็จะมีของที่ของชาวบ้านเป็นเอกชนที่ต้องเสียค่าจอดรถนะครับส่วนตัวผมนั้นก็ จะแนะนำ ที่จอดรถที่เป็นในโรงเรียน โรงเรียนวัดโสธรนะครับวัดหลวงพ่อโสธรอยู่ ไม่ไกลจากที่ผมเดินมาตอนที่ต้นคลิปนั่นแหละมีที่จอดรถเยอะเลย แล้วก็ เวลาที่เราเดินมานั้นมันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ครับประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรซึ่งเป็นการออกกำลังกายเบาๆครับสบายๆนี่ครับให้ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อน วิธีการบนหลวงพ่อโสธรนะครับก็เตรียมของบนบานได้แก่ไข่ต้มเก้าสิบเก้าฟองพวงมาลัยเก้าพวงครับ
ก็ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับชุดละยี่สิบผ้าสบายห่มหลวงพ่อผืนละเก้าสิบเก้าครับมีจำหน่ายด้านใน
ก็จากผู้รู้นะครับถามเข้ามา ตัวเองไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกครับ
เดินไปดูกัน
ก็ขณะที่บนขอให้สำเร็จให้กล่าวว่าหากสำเร็จจะกลับมาแก้บนด้วยการถวายไข่เก้าสิบเก้าฟองหรือแก้บนด้วยพวงมาลัยหรือถวายลำละครชาตรีก็ได้ครับซึ่งมีความเชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรโปรดนะครับ ก็หลังจากที่ บนกับหลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้วให้เข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธรองค์จริงที่โบสถ์หินอ่อนนะครับและถวายดอกไม้คือองค์จริงจะถวายได้แค่ดอกไม้และห้ามปิดทองนะครับ
ครับ แล้วช่วงนี้ก็เป็น
ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันก่อนนะครับว่าหลวงพ่อโสธร
ที่วัดหลวงพ่อโสธรเขาจะมีเทศกาลถือศีลกินเจด้วยนะครับ
องค์จริงอยู่ที่ไหนนะครับสำหรับการเดินทางไปนมัสการหลวงพ่อโสธรจะนิยมนมัสการพระอุโบสถทั้งสองหลังนะครับ
ถ่ายกำหนดการให้ดูตรงด้านหน้า
คือพระอุโบสถหลังใหม่ซึ่งจะ ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรองค์จริงและพระอุโบสถที่อยู่ข้างๆนะครับเป็นที่ประดิษฐาน หลวงพ่อโสธรจำลองโดยสามารถเข้ากราบไหว้หลวงพ่อโสธรได้ทั้งสองพระอุโบสถครับ แต่บท ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรองค์จริงไม่อนุญาตให้จุดธูปเทียนด้านในนะครับแต่อนุญาตให้เข้า
ด้านหลังเป็นตลาดนะครับ
กราบไหว้ได้ตามปกติครับ
แล้วก็จะมีละครรำที่เขามารำแก้บนกันด้านหลัง
ส่วนเรื่องที่จอดรถในปัจจุบันนะครับในช่วงเทศกาลกินเจนี่ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับมาครั้งนี้ก็
เขาไม่ให้ถ่าย เขาเขียนป้ายไว้เลยไม่เขาไม่ให้ถ่าย ฝั่ง ด้านนี้ก็เป็น พระวิหาร
เอ่อเข้าไปในที่จอดรถที่เป็นอาคารจอดรถตรงหลังตลาดนะครับซึ่งเป็นที่จอดรถของวัดจอดฟรีเลยนะครับแต่ว่าเวลาช่วงวันหยุดคนจะเยอะครับหาที่จอดไม่ได้ก็แนะนำให้จอดที่โรงเรียนเลยครับกว้างดีแล้วก็เดินมาหน่อยออกกำลังกายนิดนึง ส่วนตรงนี้ก็เป็น พระอุโบสถครับหลังใหม่ ซึ่งจะประดิษฐานหลวงพ่อโสธรองค์จริงครับ ก็เข้า กราบไหว้ได้ตามปกตินะครับ ในด้านนี้ที่ผมเดินมา ก็จะมาจากทางที่
ตอนนี้ก็มาถึงองค์พระวิหาร
คู่ขนานกับ พระอุโบสถอีกหลังหนึ่งที่อยู่ข้างๆนะครับ
องค์โบสถ์ที่อยู่ข้างๆข้างๆกันนะครับ
ที่เราไปแก้บนกันนะที่คนเยอะๆพอเดินเลยมาอีกสักพักหนึ่งมาตรงนี้อันนี้แวะตรงนี้ก่อน มีกระต่ายอยู่ด้วยครับหน้าพระอุโบสถหลังใหม่ พอเดินเลยมาจากทางนี้ไปทางซ้ายเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายไปนะครับก็
เช่น
จะสังเกตดูว่า คนจะ
เท่าที่
ไม่เยอะคนจะน้อยลงน้อยลงเยอะๆ
สังเกตดู
ไม่น้อยลงมากๆเลย
ทางที่เข้ามาจาก
แล้วก็ มีการจัด
องค์ที่ตรงที่ไปกราบหลวงพ่อโสธรจะคนเยอะกว่า
ระบบระเบียบค่อนข้างจะ สวยงามสบายตาเลยนะครับ
แต่ถ้ามาทางมุมฝั่งนี้
นู่นทางนู้นเดี๋ยวผมก็จะเดินไปก็จะมีต้นโพมีต้นสาระอยู่
นะครับก็จะไม่ไม่มีคนแล้วนะ
สมัยก่อนตอนที่ผมยังวัยรุ่นอยู่ไปสอบเทียบอยู่แถว
มาฝั่งนี้ก็คือไม่ไม่มีคนเลยครับ ก็
ฝั่งธนไปแถวบ้านแขกนะครับ
เดี๋ยวจะไปถ่าย คลิปให้ดู
ก็จะมีอยู่วัดหนึ่งผมจำชื่อวัดไม่ได้เดี๋ยวนะ
กว้างๆ ก็คง ส่วนใหญ่แล้ว
อ๋อวัดประยูร
เดินเข้ามาจากฟากนู้นใช่ไหมครับ
ผมก็จะไป
ก็จะเข้าไป
นั่งอยู่ใต้ต้นสาระเนี่ยแหละครับเดี๋ยวจะถึง
กราบ องค์หลวงพ่อที่ใน
แล้วจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงกับต้นสาระ
โบสถ์เลยในพระอุโบสถเลยครับแล้วก็เลยไม่ได้เดินไปฝั่งนู้นทำให้คนทางฝั่งนี้
ซึ่งมักจะมีอยู่ตามวัดครับวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเราก็มีนะครับ
น้อยมาก
นี่ครับพอมาถึงตรงส่วนเนี้ย
ไม่มีเลย เป็นไปได้
ก็จะไม่ค่อยมีคนแล้วคนน้อยมากก็จะมีที่นั่งมีสนามหญ้าสวยเลยนะครับ
ก็โอเคนะครับ
ตากล้องคนไหนที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยมุมประมาณประมาณประมาณแบบเนี้ย เหมาะมากเลยครับก็ดูในช่วงที่จะไม่ย้อนแสงก็ดูทิศทางเงาดูที่เงานะครับเงาที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงเที่ยงแล้วล่ะ ก็จะประมาณนี้ สวยเลยละครับ ถ้าจะมาถ่ายรูปแล้วมาตั้งกล้องมุมแบบนี้ประมาณนี้ วัดที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงแถวนี้ พอเลยจากวงเวียนจาก ออกจากวัดหลวงพ่อโสธรไปนะครับ ก็จะวิ่งไปวัดสมานรัตนารามได้ ซึ่งไม่ไกลจากที่นี่ประมาณ ดูจากใน จี พี เอส ก็ประมาณ หก กิโลเองนะครับ ใกล้มาก ก็แปลกดีครับ หลายคนไม่ชอบเดิน แล้วก็พอเลยมาถึงตรงนี้คนก็จะไม่เยอะ และข้างๆก็จะมีที่จอดรถ ซึ่งเป็นที่จอดรถเอกชนของชาวบ้านที่ชาวบ้านแล้วก็จะต้องเสียเงิน ก็ไกลเท่ากับที่ผมจอดที่โรงเรียนวัดโสธรนะครับ
นี่นี่
แต่ส่วนใหญ่จะคิดว่าไกลจริงๆแล้ว
ตรงนี้เป็นต้นสาระ
แนะนำที่โรงเรียนเลยครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลอยู่ด้วย นี่คือต้นสาระซึ่งผมพูดก่อนหน้านี้ที่จะเล่าให้ฟังนะครับ
ต้นสาระครับ
คือสมัยก่อนมี ผู้เฒ่าคนหนึ่งอยู่ที่วัดประยูรนะเขาเล่าให้ผมฟังว่า
ตรงนี้ก็เป็นต้น โพ
เวลาเรามีเรื่องทุกข์ใจอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็มีบอนไซนะครับวัดนี้
ให้ไปนั่งขออธิษฐานอยู่ใต้ใต้ต้นสาระครับ ถ้านั่งอยู่จนดอกร่วงมาให้เราเห็นให้อธิษฐานไปก็
นี่เลยครับ
จะประสบ
เป็นประมาณนี้
ผลสำเร็จ
แล้วด้านหลัง
ซึ่งแม้ถ้าไปนั่ง
ก็ ที่เดิมนะครับเป็น
รอแล้วไม่ร่วงเนี่ย จะกี่วันแล้วนะ
พระอุโบสถ
ยากนะครับ เคยนั่งรอจนบังเอิญช่วงนั้น พายุจะเข้า <laughs> เลยได้อธิษฐานจนสำเร็จนั่นแหละครับ เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่า นี่ผมก็เดินย้อนกลับไปอีกแล้วครับ เห็นไหมว่าไม่มีคนคนน้อยมากๆ
เราเลือกเดินได้นะครับเพราะว่ามาทางฟากที่ไม่มีคนเลย
ก็หลังจาก
สามารถเลือกได้
ตรงนี้ไป
มาทางฝั่ง
เดี๋ยวผมก็จะ
ไม่ค่อยมีคน
ตั้งเข็มเดินทางไปที่วัดสมานรัตนารามนะครับ ซึ่งในคลิปนี้มันจะยาวประมาณ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะก็ถ่ายเก็บไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้ว อยากจะไปที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนด้วยนะครับ แต่ว่า ในความเป็นจริงเวลามันไม่ทันนะครับ ก็หมดจากที่นี่ไปก็ เดินเพลินแล้วก็ไปต่อที่วัดสมานก็เพลินนี่ครับ ก็จะเย็นมากกว่าจะเข้ากลับไปที่กรุงกรุงเทพก็ มันจะค่ำอะครับ ถึงจะอยู่ใกล้ก็ตาม เพราะว่ามีอะไรสนุกสนุกให้ได้ไปสำรวจเยอะแยะเลย นี่ผมก็มาเดินเก็บภาพถ่ายรูปอยู่ ประมาณนี้เลยนะครับ แนะนำว่าถ้ามาวัดก่อนที่จะเดินลงมา เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะที่ใส่สบายๆมาก่อนจะดีกว่า เวลาเราถอดก่อนที่จะเข้าโบสถ์นะครับ จะได้ไม่ต้อง
คนเยอะมาก
พะวงมากถอดง่ายใส่ง่ายนะครับ ผมใส่ผ้าใบมา ก็ จะค่อนข้างทุลักทุเลหน่อย
กำลังเดินออกมาทางสวนผัก
ก็เอารองเท้าแตะมานะครับ
ก็ คนมีมาเป็นระยะระยะเลยหลังวันหวยออกก็จริงอะนะ
จะเหมาะที่สุด
นี่ด้านหน้า
ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทางที่เดินกลับไป ก็ไปที่โรงเรียนวัดโสธรนะครับ มีที่จอดรถกว้างเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลอำนวยการจราจรด้วยครับ สบายๆเลยไม่ได้ไกล ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟากซ้ายหรือทางขวาของพระอุโบสถหลังใหญ่หลังใหม่นะครับ เดินมาทางนี้ แป๊บเดียวครับไม่ไกลเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ผมก็ไม่ได้จอดอยู่หน้าอาคารเรียนนะนะก็เดินเลยไปอีกหน่อยเห็นร่มๆมีต้นไม้เยอะๆคนไม่ค่อยเยอะก็เลยไปแต่วันนี้คนเยอะนะครับซึ่งเป็นช่วง วันหยุดแล้วก็เป็นเทศกาลด้วย เทศกาลกินเจครับมีคนมา ทำบุญมี มาขอพร แล้วก็มาแก้บนเยอะแยะเลยครับ ไม่ใช่วันหยุดนะรู้สึกจะเป็นวัน หลังหวยออกนะครับตอนแรก นี่ครับโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารครับ เดินมาถึงตรงนี้ แล้วผมก็ เดินไปอีก ก็ไปถึงที่จอดรถครับเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียน สังเกตว่าจะยังเห็นองค์พระอุโบสถอยู่เลยไม่ได้ไกลมาก ปกติผมเป็นคนขี้ร้อนนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้มีเหงื่ออะไรออกเลยเพราะว่า
ก็เข้ามาจอดอยู่ในโรงเรียนวัด
สบายๆไม่ได้ไกลมาก
โสธร
เห็นไหมครับลานจอดรถกว้างเลย
วราราม
ดังนั้นไม่ต้องไปวนไปแย่งกันให้มันแบบ
จอดได้
ให้มันเหนื่อยอะนะที่ตรง อาคารจอดรถ อันนั้นก็ ใครจะอยากไปจอดก็ โอเคครับไปจอดดู
โรงเรียนใหญ่นะครับมีตึกเยอะแยะเลยเนี่ย
นี่ครับ เป็นบรรยากาศ ที่จอดรถภายในโรงเรียนครับร่มรื่นเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นหลังอาคารเรียนของเด็กๆนะครับก็เปลี่ยนอาคารอะไรก็ไม่รู้โรงเรียนนี้ผมก็มา ครั้งแรกเหมือนกันหมายถึงโรงเรียนนะครับ ก็จะมีที่นั่งพักของเด็กๆนักเรียนนะครับวันนี้เด็กๆไม่เป็นช่วงปิดเทอมไม่ได้มาโรงเรียน ก็มีที่นั่งสบายๆอยู่ตรงนี้ก็มานั่งรอได้
ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับ
สังเกตว่าที่จอดรถ สะดวกสบายไม่ต้องไปแย่งกัน
เงียบเลยแหละ
มากมายครับ
ก็มานั่ง
ผมก็เลยมานั่งรออยู่ทางแถวๆนี้ เพื่อความ
ปิดเทอมมา
สะดวก แล้วก็ไม่ต้องเป็นพะวงมากเลยครับ สบายๆ เห็นไหมครับไม่ร้อนมากครับเหงื่อพอซึมๆปกติแล้วมันต้องโชกกว่านี้ครับเพราะผมขี้ร้อนมากขนาดนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ใส่พริกยังไม่ทันกินเลยเหงื่อยังแตก
ก็อย่างที่บอกครับเรา มาจอดรถแถวนี้ได้ สะดวก กว่า
พลั่กแล้วเลย
ร่มด้วย
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้อีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะไปถึงที่วัดสมานรัตนารามครับ ที่นั่นก็เป็นศูนย์รวมเลยใครที่ชอบไปเที่ยววัดสมานก็จะรู้ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน
ดูคิว
ตรงนี้ผมก็จอดรถอยู่ที่ลานจอดรถ โรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูตามจุดต่างๆด้วยครับที่นี่ก็มี ที่เที่ยวเยอะเลยล่ะครับของกินของใช้ก็มีขายด้วยนะครับเยอะแยะ ไปหมด เดี๋ยวไปชมกันแล้วก็ที่จอดรถสะดวกอีกแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถของวัดสมานนะครับ
ชอบวัดที่มีที่จอดรถสะดวกสะดวกนะครับ
จะเดินไปที่เขาเรียก
ที่วัดสมานนี่ ใครมาแล้วก็อยากจะมาอีกนะครับเหมือนวัดท่าการร้อง
หลวงพ่อนะครับ
ก็จะ เที่ยวไปด้วยมาทำบุญไปด้วยนะครับ ของกินก็เยอะด้วยเพียบเลยของกิน ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลา และเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในก็จะมีพระประจำวันเกิดอยู่ใต้ฐานนะครับนี่ ใครจะมาไหว้พระขอพรก็ตามวันเกิดตรงนี้ครับ มีเรื่องเล่าด้วยนะตรงนี้ มี ผมยืนถ่ายรูปอยู่แล้วก็มี ผู้เฒ่าท่านหนึ่งบอก ถ่ายไม่ติดละสิต้องไหว้อธิษฐานขอท่านก่อน ผมก็เลยบอกว่า ไม่ต้องหรอกครับผมไม่ได้เปิดแฟลชจริงๆแล้วผมถ่ายอะติดหมดนะครับเพียงแต่ว่า มืดแล้วภาพออกมามืดไปหน่อยก็เลย เอากล้องมาดูแล้วก็อยากจะเปิดแฟลชให้ชัดๆให้เห็นเป็นชัดๆแบบนี้นะครับแค่นั้นเองเพราะผมพกกล้องไปด้วยเป็นกล้องคอมแพค แล้วก็ถือ GoPro มาด้วย นี่ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วครับนี่ก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆตรงนี้ก็สามารถ อธิษฐานขอพรไหว้ตรงนี้ได้อีกครับมีระฆังเล็กๆก็เขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ไปแขวนไว้ตรงข้างนี้
ครับและข้างหลังก็เป็นโรงพยาบาลวัดสมาสมานรัตนารามสร้างเสร็จแล้ว
นะครับ
แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ด้านหลัง
และด้านหลังผมก็เป็นโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามนะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวก็จะพาไปดูครับมีนางรำด้วยนะครับเป็นนางรำ
ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
สวยเซ็กซี่น่ารักเลยทีเดียวครับแต่งชุดไทยมาลำเพื่อ รับ เงินทำบุญซึ่งไปสมทบสร้างซื้อเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาล วัดสมานรัตนารามด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงไหนอ๋อผมกำลังผ่านเจ้าแม่ตะเคียนครับ ใครที่มาบ่อยๆจะรู้เลยครับว่าเดินตรงไหนไปโผล่ตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวให้ไปชมบรรยากาศกันต่อก่อน นี่ครับพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับอยู่ที่นี่ ในวัดก็จะมี ผัก กับข้าวอาหารต่างๆของกินของใช้ซึ่งชาวบ้านในบริเวณนี้ครับ มาตั้งแผงขายกันอยู่ครับผมก็ชอบซื้อผักที่นี่นะครับเพราะราคาถูก ก็ช่วยกันไปด้วยครับชาวบ้านนี่มีของกินเยอะแยะเลย เข้ามาแล้วก็อิ่มนะครับ จนจำ ร้านแถวๆนี้ได้หมดแล้ว นี่ก็เป็นองค์ราหูครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ช้างเอราวัณนี่พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ เดี๋ยวจะเล่าประวัติของพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณให้ฟังนะครับ
ก็เป็นราหูที่เคยผ่าน ส่วนตรงนี้ก็เป็น
ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูนะครับเล่าว่า พระศิวะประทานช้างที่ชื่อว่าเอราวัณให้เป็น ช้างทรงของพระอินทร์นะครับบางก็ว่ากันว่าช้างเชือกนี้แท้จริงแล้วเป็นเทพบุตรองค์หนึ่งเมื่อพระอินทร์ต้องการจะเสด็จไปไหน เอราวัณเทพบุตรก็จะ แปลงกายเป็นช้างเผือกสามสิบสามเศียรครับแต่ละเศียรก็จะมีงาเจ็ดงางาละแต่ละงายาวถึงสี่ล้านวา ก็
เขารำอะไรกัน
ในเรื่องรายละเอียดคงไม่เล่าไปมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าช้างเอราวัณนี้ก็เป็นช้างซึ่งอยู่ใน เป็นเครื่องหมายเหล่าของผมด้วยนะครับซึ่งติดอยู่ที่คอแล้วก็อยู่ที่หน้าอกเสื้อในชุดพละตอนที่ผมเรียนอยู่ ก็มีช้างเอราวัณเป็นสัญลักษณ์กับ กระบี่ไขว้ครับ ตอนนี้ก็เดินมาด้านนี้แล้วเดี๋ยวจะ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ตรงตรงไหนวะเดี๋ยว อ่าตรงนี้ร้านกาแฟ นี่ครับก็จะมี
เดี๋ยวผมจะเดินย้อนไป
เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึง
แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ส่วนตรงนี้ก็
ด้านหลังตรงนู้นตะกี้ที่เห็นก็จะมี โยนเหรียญเสี่ยงทายด้วยนะครับแล้วก็ไปทำบุญมาแล้วก็เอาเหรียญมาโยนเสี่ยงทายไป แล้วก็อธิษฐานก็เป็นกุศโลบายนะครับอยากให้ เข้าใจว่าเป็นกุศโลบายนี่ครับถึงแล้วองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ใหญ่จริงๆแหละ ขนาดก็อย่างที่ตาเห็นเนี่ยแหละครับ มาเที่ยวแล้วถ้าอยากจะรู้ประวัติก็ช่องอื่นเขาเล่าให้ฟังกันไปหมดแล้วอ่ะก็ไปหาอ่านกันเอาเอง นี่ ตรงนี้เลย ตรงนี้ผมก็เอาไว้ที่เพจเที่ยวเป๋าตุงแล้วนะครับก็เป็นนางรำที่น่ารักที่สุดในโลกครับตอนนี้ผมก็มาเก็บซีนเดี๋ยวให้ฟังเสียงดิบๆก่อนเลย
ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยนะคะ เชิญนะคะเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ร่วมสมทบทุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และอุปกรณ์ต่างๆให้กับทางโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามกับพวกเราจิตอาสา ขอแรง
ก็อยากจะอธิบายนะครับ การที่มาเข้าวัดทำบุญ
ทุนเพื่ออุปกรณ์
ไปที่นู่นที่นี่หลายๆวัดซึ่งปรากฏอยู่ในคลิปของผม หรือแม้กระทั่งการไหว้พระพระเก้าวัดที่อยุธยาหรือไป ที่วัดที่เชียงใหม่ แล้วผมก็ต้องแวะจากที่ไม่ค่อยจะได้เข้าไปเท่าไหร่นะครับ อยากจะบอกว่าไม่ได้มาขอรางวัลที่หนึ่งหรือบนบานศาลกล่าวอะไรเลยแม้แต่น้อยครับ เพียงแต่ว่า มันมาถึงช่วงหนึ่งที่ผมอยากใช้ เวลาของตัวเองให้ คุ้มที่สุดนะครับ เวลาที่เรายังมีอยู่ ก็ไม่อยากให้หมดไปกับ อะไรที่มัน ไม่เหมาะไม่ควรหรือว่ามันเยอะเกินไปอะไรประมาณแค่นั้นเองครับ แล้วในคลิปนี้ก็ เส้นทางเดิมครับคนเราหรือ <laughs> สิ่งมีชีวิตครับมักจะทำอะไรที่ซ้ำๆ แล้วก็เป็นวงรอบเดิมครับพอเวลาผมมาที่วัดสมานเดินมาเส้นไหนเลี้ยวทางไหนก็จะ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าคราวหน้าจะลอง เปลี่ยนวงจรเดินย้อนมาอีกข้างหนึ่งมั่งนะครับ บายชมบรรยากาศในวัด สมานรัตนารามกันต่อครับ ก็อย่างที่บอกไว้ที่ ต้นคลิปแล้วว่าวันนี้มาได้แค่สองวัดจริงๆแล้วอยากจะไปที่ อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนด้วยนะครับ แต่ หมดเวลาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางที่จะเดินไปถึงองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ มาที่นี่เรียกว่าครบเลยครับ มีทั้งฮินดู มีทั้งไป เจ้าแม่กวนอิม มีทั้ง พระ อ๋อเดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็จะมี วิหารหลวงพ่อโตด้วยครับ ใครมาที่วัดสมานรัตนารามแล้ว ยังไม่เคยเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอกับวิหารหลวงพ่อโต ก็จะเป็น ตอนนี้มี ท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างหน้าด้วยครับแล้วก็ ลองมาชมกันดูครับลองมาชมกันดูท้ายๆคลิปเดี๋ยวให้ดู ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับซึ่งผมได้ ร่วมกินเจด้วยนะครับแล้วเป็นการกินที่ จริงจังมาก ก็กินอาหารแค่สองมื้อ แล้วก็ ค่อนข้างจะเก็บตัว นะครับสาเหตุมาจากอะไรไม่บอกครับ <laughs> ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้มีเสียงด้วย
ตาให้กับทางโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม กับพวกเราจิตอาสาสวชมรมพุทธรักษาลำไทย ตามกำลังศรัทธานะคะ ห้าบาทสิบบาท
นี่ครับตรงนี้เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์เก่านะครับตรงที่ตั้งองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมไม่เคยเดินมาเลยและเดี๋ยวผมก็จะไปเดินด้านในด้วย
ห้าบาทสิบบาทบาทสองบาทร่วมสมทบทุนกับพวกเราจิตอาสาได้ค่ะ เชิญนะคะเชิญค่ะ
นี่ครับมาต่อกันที่โบสถ์เก่านะครับว่าตะกี้แวะไปเก็บซีนของแม่แม่นางรำนิดนึงครับเพราะน่ารักดีครับปกติมาไม่เคยเจอครับ เป็นโบสถ์เก่าซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปเดินสำรวจรอบๆด้วยนะครับมากี่ครั้งก็ไม่เคยเห็นก็จะเดินเลยไปตรงองค์พระพิฆเนศเลย นี่ครับ ก็ตอนที่ผมเดินอยู่นี้ ก็ ค่อนข้างจะวังเวงนะครับไม่ค่อยมีคนเดินวนมาด้านหลังแต่ผมด้วยความที่อยากรู้ อยากรู้อยากเห็นว่ามีอะไรบ้างก็เลยเดิน
ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์เก่าโบราณเลย
วนมารอบๆโบสถ์เก่านะครับด้านหลังก็มี
ดูจากสภาพประตู
คนมาจุดประทัดแก้บนเอาไว้ครับ พันห้าร้อย นัดเดี๋ยวจะเห็น มีกล่องกล่องวางอยู่ นะครับ
ไม่ ไม่ไม่เคยเดินเข้ามาเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีร่องรอยการ จุดประทัดตรงนี้
นั่นแหละครับเป็นประทัดที่มีคนมาแก้บนเอาไว้ครับ พันห้าร้อย นัด ใครก็ไม่รู้ล่ะ บรรยากาศค่อนข้างขลังเลยครับผมไม่ใช่คนที่ กลัวผีนะครับแต่ว่า ไม่มาเดินดีกว่า นี่ตรงนี้ ก็วันนี้ก็ ถือว่าเป็นการที่มาสองวัด ที่เป็น แลนด์มาร์คสำคัญสำคัญนะครับนักท่องเที่ยวทั้ง ชาวไทยและต่างชาติมาก็ ชอบแวะมาครับโดยเฉพาะวัดสมานนี่คนจีนเยอะเลยล่ะ เพราะว่าเปิดประเทศแล้วให้เขากลับเข้ามาเที่ยวอีก ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละคนเยอะเลย ใกล้จบคลิปละ ก็สำหรับเพื่อนๆสายมูหรือไม่มูก็แล้วแต่ที่จะวางแผนการเที่ยวผมแนะนำว่าออกมาแต่เช้าเลยครับจะได้ไปได้หลายๆวัดนะครับ ส่วนในเรื่องการไหว้พระเก้าวัดก็มีอยู่แล้ว ในคลิปเก่าๆไปค้นดูกันเอาครับตรงนี้ก็เป็นมาแวะตลาดครับก็จะมีขิงดองมีกะหล่ำมีผักอะไรพวกนี้จัดเป็นเซตๆเอาไว้ครับราคาไม่แพง ก็ได้ซื้อเอาไปทำกินด้วยครับแล้วก็ได้แวะทำบุญกันไปด้วย ก็จะมีขายอยู่เยอะแยะไปหมดเลยครับ ช่วงกินเจนี่ถ้ากินอาหารที่เป็นสำเร็จรูปเยอะๆที่เป็นแป้งมาทำจำลองออกมานี่ เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับก็เลยต้องกิน ผักเป็นหลักแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ ช่วงที่นั่งภาคอยู่นี่ก็คือกินเจครบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยไปแล้วครับนี่ซื้อขิงไปด้วย เข้ามาที่วัดสมานก็พลาดไม่ได้ครับเพราะเราต้องมีของติดไม้ติดมือกลับไปครับเนี่ยก็ได้มาประมาณนี้แหละ รู้สึกวันนั้นหมดไปไม่ถึงร้อยครับ กินได้อยู่สองวัน คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับโชคดีทุกท่านครับ